อืม
เลยผมเลยกล้าท้าเลยว่าภาคไหนก็ได้เอาเอาปลากริมมากัดกับนราธิวาสอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าพบกันอีกครั้งนะครับในรายการอะไรก็รู้นะกับผมทนายต้นกับ เน่งนักเขียนเน่ง นะซึ่งเราสองคนเนี่ยเอ่อด้วยอาชีพแล้วเราก็ต้องเดินทางไปด้วยไปนี่ทำให้ มาเล่านะเลยเป็นที่มาของรายการนะครับวันนี้มาพูดเรื่องอะไรดี
วันนี้ก็ยัง อ่าอยู่ในสถานการณ์โควิดนะครับ การ์ดจะตกนะครับต้น
โควิด โอ้ขอโทษครับผมลืมลืมลืม
<laughs> ลืมเลย
เมื่อกี้ใส่อยู่มา
บรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะข้างหลังเราเป็นต้นอะไรบ้างนะ
เราอยู่ ต้นต้นโมก ที่ จดหมายเหตุท่านพุทธทาสหรือว่าที่เขาเรียกว่าสวนโมกกรุงเทพ
อืม ไม่ล่ะเราก็เลยอยู่ใต้ต้นโมกด้วย
อยู่ใต้ต้นโมกด้วยบรรยากาศ
อากาศดีมาก
ดีมาก วันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรดี
ก็ ยังโควิดเหมือนเดิม
นะ
ก็จะถึงวันนั้นเราพอถึงโควิดตอนนั้นมันยังไม่ไม่หนักขนาดนี้เนาะตอนที่เราพูดถึงเรื่องจิ้งจกเขาบอก
ครับ อืม
ทีนี้เราพูดจิ้งจกไปแล้วเป็น <laughs> อาวิ
ครับ
อาอาชีพ
อ่า
จับจิ้งจกทีนี้เรา
ครับ
นี้เราไป ส่อง
ไปสอบ
ปลากัดมา
ไปสอบอีกอาชีพหนึ่ง คือประกาศคือ อาชีพที่ทำได้ตอนนี้คืออาชีพที่นั่งต้องทำอยู่บ้านได้อะ
อืม
ทำอยู่ที่บ้านได้ลดการเดินทางลดการติดต่อใช่ไหมครับเออ
แล้วปลาปลากัด
ปรากฏปลากัดก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
มันเป็นอาชีพยังไงครับปลากัดเอามาปักเอามากัดกันเหมือนไก่ชนน่ะเหรอ
อ่ะตอนเด็กๆเคยเลี้ยงปลากัดไหม
เลี้ยงครับเลี้ยง
อ่าตอนปลากัดเราส่วนใหญ่หาตามตามหนองน้ำเนาะ
คือคือมันไม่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 ใช่ปลากัดนะแถวนั้นแถวตอนสมัยเล็กๆอะ
ตาม บ้านเราบ้านบ้านเราเป็นปลาหลิม
ปลาปลาริมริมนี่คือ
อ่า
ปลาภาษากรุงเทพเรียกปลากริม
ปลากริมใช่
ที่ไม่ใช่ไข่เต่านะไม่ใช่ปลากริมไข่เต่าไอ้นั่นมันขนมหวาน
อ่าแล้วทางภาษาเจ๊เหเรียกปลาขี้หลิม
ขี้ริม
อืมภาษาใต้เรียกปลาหลิม
อืม ปลาริม
นะครับเออมันก็คือปลากริมมาแหละ
ภาษากลาง ภาษากลางเรียกกริม
ปลากริม
มาลายูเรียกว่า
อีแกปีลา
ปีลา
ครับเออ
กเรง
เกงเนื้อปลากัด
ปลากัดอ๋อ
อ่าแต่ถ้าปีลานี่คือปลาปลากริม
อืมอ๋อผม
อ่ามันต่างกันตรงนี้
ต่างกันนะ
ส่วนใหญ่เออใช่ใช่ส่วนใหญ่เขาจะเรียกสับสนกัน
สลับกันอืม อืมแต่ผมคนนึงแหละ
<laughs> คือจริงๆอ่ะนราธิวาสมันมีทั้งปลากัดมันมีทั้ง ปลากริมเนาะแต่ว่า
อ่า
คนนราธิวาสเดี๋ยวนี้นิยมเลี้ยงปลากริมเพื่อมากัดกัน
มันต่างกันยังไงครับ
เออปลากริมมันตัวมันจะแบนๆกว่าแล้วตัวมันใหญ่กว่าแล้วหางมันสวยหางมันจะเป็นสีสีแดงสีชมพู
อืม อืม
คืออ่าแล้วก็ ลำตัวมันก็จะแบนๆยาวๆจะคล้ายๆกับปลากระดี แต่มันเล็กกว่า
เล็กกว่ามันมีจุดด้วยนี่ใช่ไหม
แล้วก็เกล็ด อ่ามันมีจุดอ่ามันมีจุดด้านข้าง
อืม
แล้วเกล็ดมันก็เออจะมีหลายสีมีทั้งสีเขียวสีน้ำเงินสีขาว
อืม
สีแดง
เป็นปลากัดป่าหรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
มัน มันไม่ใช่ปลากัดป่าถ้าปลากัดป่าก็คือปลากัดที่เราไปหาตามตามทุ่งตามหนองน้ำนะปลากัดนี่ก็คือเป็นอีกประเภท
อ่า อ่า
เออปลากัดป่าแต่ คำเรียกเหมือนกันเมื่อเวลาเขาเรียกปลากริมเนี่ยบางทีบางคนเขาก็ ปลากัดป่านะบางภาคเขาเรียกปลากัดป่า อย่างถ้าเป็นภาคอีสานเนี่ยเขาเรียก ปลาหมัด
ปลามัน
เออเขาเรียกปลาหมัดทางอีสาน แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนกับปลากัด แต่มันคล้ายกันตรงที่มันมันดุเหมือนกันอ่ะ
มันดู <laughs> แต่มัน
ใช่ดุเหมือนกัน
มันอยู่ในในแอ่งน้ำแอ่งน้ำใหญ่เนาะถ้าปลากัดปลากัดอ๋อปลากัดก็แอ่งน้ำใหญ่
ปลากัดมันจะอยู่ในแอ่งแอ่งน้ำที่ตื้นกว่า
อืม
อากาปลากัดจะอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นนา
อ่า
หรือว่าพื้นที่ที่เป็นป่าป่าจากอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็น้ำไม่ลึกมากมันอยู่ตามรอยตีนควายเขาเรียก
ใช่ อ่าอ่า
รอยตีนควายแต่พื้นที่ของปลากริมอ่ะ ปลากริมเนี่ยอยู่ได้หลากหลายกว่าแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ที่น้ำมันลึกกว่า
อืม
แล้วสังเกตนะถ้าที่ไหนมีปลากริมที่นั่นจะไม่มีปลากัด
อืม
ที่ไหนปลากัดเยอะที่นั่นจะไม่มีปลากริม
โอ้งั้นก็เสือสองตัวอยู่ทางเดียวกันไม่ได้
คือมันแบ่งน้ำกันเลยพวกคือ กัน
อืม
พอมันกัดเลย ชุมปลากริมจะไม่มีกริมชุมปลากัดจะไม่มี
ผมเคยเจอปลา
ครับ
ปลากริมเนี่ย ในในสระสระปลาสระสระน้ำ
นะมันอยู่ได้หมดแหละน้ำลึกน้ำอะไร
ที่เขาเลี้ยงปลานิลปลาน่ะแต่มันเป็นร้างแล้วไงก็ตมโอ้โหแล้วมันอยู่เยอะ
อ่าใช่ ครับ
มันต่างกันยังไงครับเวลาช่วงท่วงทำนองการกัดกันอะไรพวกเนี้ย
ท่วงทำนองการกัดกันน่ะคือปลากริมมันจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งคือมันจะมีเสียงเวลาพอพอมันวนน่ะ คือปลากัดกับปลากริมเนี่ยมันที่คล้ายกันคือมันวนมันมันมีชั้นเชิงในการกัดอ่ะมีการวนแต่ปลากริมอ่ะพอเวลามันวนปุ๊บอ่ะมันจะเกร็งตัวแล้วมันมันก็เกิดเสียงเสียงดังแกรกแกรกแกรก
อืม แกลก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 
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่ใช่อะ อาจจะประมาณนั้นจ้ะ
คือถ้าเราไปตามแม่น้ำลำคลองอ่ะถ้าเราฟังดีๆได้ยินเสียงแกรกแกรกแกรกนั่นคือเสียงปลาปลากริมกัดกันนะ
โอ้ยนึกว่าอย่าไปคิดว่าเป็นสิ่งอืม
แต่ปลากัดมันจะไม่มีเสียง ใช่มันต่างกันตรงนี้
แต่ถ้าคนกัดกัน
ถ้าคนกัดกันนี้โอ้ เละคนกัดกันนี่เละ แต่ทีนี้ปลากัดสมัยก่อนก็เข้ามากัดกันเอาไปกัดตามบ่อนอะไรเงี้ยเดิมพันกันอย่างเงี้ยแล้ว ต่อมามีการพัฒนา
อืม
มีมีการพัฒนาเป็นปลา เอาปลากัดเดี๋ยวมาทำให้มันดุขึ้น
อ๋อ
เออ
ไม่ใช่ต้มนะไม่ใช่ต้ม
ปลาหม้อ ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาทำให้มันแบบหนังให้หนาขึ้นอะไรเงี้ยตัวแบบมีเขี้ยวอะไรเขามีวิธีการทำให้เป็นปลาหม้อ
อืม
มันมันก็เลยมีปลาหม้อกับปลากัดป่า
เอ้ยแล้วมันเกี่ยวกันไหมกับที่สำนวนไอ้เป็นลูกหม้อคน
เอออารมณ์อย่างนั้นแหละ
อืมหมายถึงว่าเพาะถูกเพาะเลี้ยงมา
ลูกหม้อก็คือแบบโหต้องมาเพาะต้องมาดูแล
อ่า
คือปลากัดเนี่ยไปช้อนมามาเลี้ยงก็กัดกันแต่ปลาหม้อเนี่ยมาช้อนมาแล้วก็ต้องมาผสมพันธุ์กันข้ามสายพันธุ์ให้มันแบบดุดันขึ้นอ่ะ
อ๋อก็คล้ายๆกับ
อืม
ศึกก้นกุฏิลูกหม้ออืม
ใช่ใช่ใช่เออแล้ว แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะมันก็พัฒนาขึ้นมาอีกว่า ปลาหม้อเนี่ยที่เขากัดกันเนี่ยเขาเอาเอาไปพัฒนาเป็นสายพันธุ์พวกปลาแฟนซีปลาสวยงามจากเลี้ยงไว้เพื่อต่อสู้เข้าบ่อน
อืม
เขาก็เลี้ยงไว้ให้มันสวยงามเอามาผสมผมไม่รู้ว่าเขาผสมพันธุ์กันยังไงเอาปลากัดจีนมาผสมด้วยหรือเปล่าหรือแต่เท่าที่ดูรายการอ่ะเหมือนเขาแปลกมากเขามีวิธีการผสมสีกันคือเอาปลาสีนี้มาผสมกับปลาสีนี้ให้ออกมาเป็นสีนี้คือใช้หลักการผสมสีเลยอ่ะมีคนไทยนี่แหละ
อืม
สามารถพัฒนาปลา กัดเนี่ยมาผสมจนเป็น ปลา แฟนตาซีสีทองอ่ะปลากัดสีทองเนี่ย
อืม ปลาสีทอง
ตอนที่ทำได้สำเร็จหลักล้าน
อ่าเห็นมีลายธงชาติด้วยลายธงชาติไทย
ลายโอ้ใช่ลายธงชาติทำได้ทุกสีแล้วตอนนี้โอ้โหพัฒนามาก
อืม
แล้ว อันนี้ก็คือพัฒนาไปสายแฟนซีไปก็เป็นพวก คาเทล half moon ไอ้พวกหางที่เป็นเหมือนดวงจันทร์อะไรเงี้ย half moon แล้วก็ไอ้พวกหางที่เป็นแฉกแฉกแฉกอะไรคาเทลแล้วหูช้างให้หูมันแบบโตๆอ่าสีสันพวกนี้จะสวยงาม
อืม หูใหญ่อืม
แล้วจะอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นปลากัดป่า
อืม
ปลากัดป่าเนี่ยเขาก็เอามาเปลี่ยนอีกว่าแค่เอามาจากเมื่อก่อนเนี่ยเอามากันเนี่ยเดี๋ยวนี้ เอามาพัฒนาให้มันสวยงามแล้วก็เอามา เอามาประกวดกันว่าอันไหนตรงตามคอนเซ็ปต์มากกว่าเพราะปลากัดป่าเอกลักษณ์มันคือแต่ละที่แต่ละภาคเดี๋ยวไม่เหมือนกันเลย
อืม
เขามีการจำแนกออกมาว่าเป็นปลากัด ภาคกลาง
อ่า
ปลากัดมหาชัยปลากัดอีสานปลากัดภาคตะวันออกปลากัดใต้เขาแบ่งแบ่งมา
อืม เออแต่แปลกนะ
หยาบๆหาห้าสายพันธุ์ซึ่งไม่เหมือนกันเลย
อย่างเมื่อกี้บอกห้าสายพันธุ์ที่หลักๆเนี่ยเมื่อเมื่อกี้ฟังก็คือมีใต้อีสาน
อืม อ่ากลาง
กลาง แต่แต่พอกลายเป็นมหาชัยกลายเป็นเรียกชื่อชื่อพื้นที่ไปชื่ออำเภอชื่อตำบลไปซะแล้ว
มหาชัย อ๋อที่มาของปลากัดป่ามหาชัยเนี่ยก็คือจะมาพบที่เดี๋ยวมหาชัยแถวป่าเขาเรียกป่าจากก็ตรงนั้นอะ
อืม อืม
เพราะว่าพื้นที่สมุสมุทรสาครนะตรงนั้น
อ่าใช่ใช่
มหาชัยอะเออใช่ตรงนั้นอะคือจะพบแหล่งนั้นแล้วลักษณะไม่เหมือนปลากัดกลางทั่วไปคือตัวมันจะสวยตัวมันจะยาวสวยหางเป็นใบโพธิ์ด้วยแล้วก็เกล็ดมันอะเหมือนเม็ดข้าวโพดอะ
อืม
เรียงกันซึ่งซึ่งตอนเนี้ยมหาชัยนี่ก็คือได้รับความนิยมมาก เนี่ยผมไปดูเมื่อกี้ไปดูที่จตุจักรเนี่ย
อืม
มหาชัยนี่แบบแทบจะ หาซื้อแบบสวยๆยากมากเลยเพราะมันเขาบอกว่าได้มาก็
ไปเลยขายเลย
ไปเลยเออใช่ แล้วส่วนปลากัดใต้
อ่า
ปลากัดใต้ตัวมันจะเล็กหน่อย
อ๋อนึกว่าตัวจะดำ
ไม่ตัวตัวมันจะเล็กกว่าเพื่อนแต่จุดเด่นของปลากัดใต้คืออยู่ที่หางหางมันจะเป็นวงพระจันทร์เลยอ่ะ
อ่า อ๋องอจันทร์
เออหางมันจะเป็นวงพระจันทร์สวยมาก
อืม
เหมือนว่าววันนั้นอ่ะเหมือน
นึกอ่ะเนี่ยกำลังนึกถึงว่า
เหมือนว่าวบูแลอ่ะ
อ่า
ว่าวบูแล
ว่าวงเดือน
เออว่าวงเดือนอ่ะเออปลากัดใต้หางก็เป็นอย่างนั้นเลย
อ่า อ่า
น่ะมันแปลกนะ <laughs> คือขนาดอะไรที่เป็นใต้ใต้มันก็จะมีลักษณะของมันที่มันเป็นใต้แม้แต่กระทั่งปลาแม่งยังยังมีความเป็นใต้เลย
เพราะมัน เพราะไอ้ปลากัดพวกนี้มันมันจะอยู่มักจะอยู่ในนาใช่ไหม
ใช่
พอในนาเนี่ยเด็กหรือเคยไปเล่นว่าวเขาก็เล่นนา
อ๋อมันมอง
<laughs> มอง
มันมองจนหางมันเออปลากัดมันเป็นอย่างนี้จริงเวลามันมองอะไรอ่ะ
อืม
อย่างอ่ะเมื่อกี้กลับไปที่แฟนซีอ่ะที่เขาอยากให้เป็นสีนู่นสีนี่เขาเอาสีให้มันจ้องอ่ะ
อ่า เอออย่างนั้นเลย
สมมติว่าเขาอยากให้มันเป็นสีแดงเขาเอาสีแดงนะให้มันจ้อง
อืม
แล้วผสมออกมาลูกมันจะเป็นสีแดงมาก
อ๋อเออใกล้เคียง
เออมันใช้หลักอย่างนั้นจริงๆสงสัยเออมันดูมันดูว่าวนานเลยหางมันเลยพัฒนาเป็นว่าวเลย
<chuckles> อ่ะแล้วจงจริงไหมที่บอกว่าปลากัดแค่มองตากันมันก็ท้อง
จริง
อืมแต่มันคลอดได้มันเป็นลูกได้เหรอมันยังไง
มัน มันเวลามันจ้องกันอ่ะทั้งปลากัดทั้งปลากริมเนี่ยนะมันเหมือนกันพอเวลามันจ้องกันอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไร พอมันเห็นกันแล้วมันเกิดอารมณ์มั้งเกิดอารมณ์ทางเพศอ่ะเกิดอารมณ์ทางเพศทำให้ตัวเมียเนี่ยไข่มันแบบตกไข่
ตกไข่แต่แต่มันก็ไม่ได้ว่าจะออกลูกทันทีตัวผู้ก็ต้องเอาไปฉีดฉีดอีกใช่ไหม
อ่า ตก อ๋อต้อง ใช่พอ
อืม
พอไข่มันแก่เต็มที่แล้วเขาเขาก็จะเอาตัวผู้ลงไปแล้วตัวผู้ก็จะเข้าไปรัด
เป็นหลอด อืม
รัดให้ไข่มันออกพอรัดเสร็จแล้วไข่พอออกมาแล้วมันก็จะเพาะเป็นตัว
อืมมันยังไงก็ต้องผสมพันธุ์กันอยู่ดีใช่ไหมแต่ว่าไม่แต่ว่าพอมองปุ๊บไข่ออกแน่นอน
อืม ก็ต้องผสมใช่ใช่มัน เออเออประมาณว่ามันเกิดอารมณ์อ่ะพอเกิดอารมณ์แล้วมันทำให้
อืม
มันสุก
อืมเป็นอย่างนั้น
อย่างเงี้ยแล้ว เมื่อกี้อ่ะปลากัดอีสานปลากัดอีสานก็เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะปลากัดอีสานเนี่ยเขาเขาเรียกปลากัดหน้างู
อืม หน้างู
หน้ามันแบบหน้าตามันเหมือนหน้างูเลยแล้วเกล็ดมันแบบละเอียด
อ๋อ
เออตัวมันจะใหญ่พอๆกับมหาชัย
อืม
สวยมากสวยสวยปลากัดอีสานก็สวยแล้วทีนี้จากห้าสายพันธุ์เนี่ยมันพัฒนาไปอีก เพราะอีสานแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
ปลากัดโขงไอ้ที่ดังๆอ่ะปลากัดไอ้แม่น้ำโขงอ่ะที่ที่ไหนนะ มีปลากัดโขงเจียมมั้งหรืออะไรอะแล้วก็ปลากัดบุรีรัมย์ปลากัดอุดรแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันอีกแล้วมีอีกตัวนึงเขาเรียกกีตาร์
อืม อ๋อมีด้วย กีตาร์
กีตาร์เนี่ยคือเขาเรียกไอ้ตัวตัวหางมันนะเออไม่ไม่ไม่เท้าอ่ะ
อ้วนๆอ้วนๆยาวๆอ๋อไม้เท้า
เออไม้เท้าที่เขาเรียกอะไรนะไอ้ตรงมันครีบแล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่ที่มันตีน้ำข้างล่างอ่ะ
อ่า อ่า
เออไอ้นั้นมันยาวยาวยาวแล้วเวลามันนะแล้วมันจะกระดิกเหมือน
เหมือนกำลังดีดกีตาร์
เหมือนคนกำลังดีดกีตาร์ใช่เขาเรียกกีตาร์
โอ้มันมัน รายละเอียดมันเยอะมากนะประกาศ
ปลากัดภาคกลางยังมีอีกพวกปลากัดแก้มแดง ปลากัดไอ้เขาเรียกเบญจรงค์
โอ้โห
โหชื่อมันแบบ
เครื่อง
เยอะมากจากปลากัดพัฒนาไปเยอะแล้วส่วนปลากัดใต้นะปลากัด
เครื่องเคลือบ
แต่ละที่ของภาคใต้ก็เหมือนกันปลากัดภูเก็ตก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
ปลากัดนครอีกแบบหนึ่งกระบี่ตรังแม้แต่นราธิวาสวัดเราอะยังมีปลากัดชื่อดังคือปลากัดจากพลุตัวแดงเขาบอกสวยมาก
โอ้โห
เขาบอกว่ามันสวยแต่ มันอยู่ไกลไงเขาเลยเอามาพัฒนายาก
อืม
คือปลากัดป่าเนี่ยเขาจะเอาเอามาแล้วเอามาพัฒนาให้มันสวยตามแบบอ่ะ เขาก็จะมีแบบว่าปลากัดใต้รูปแบบต้องเป็นอย่างนี้หางอย่างนี้ พอเวลาเราไปช้อนมามันอาจจะไม่สมบูรณ์ไงเขาก็เลยมาผสมใหม่ให้มันสมบูรณ์ตามแบบที่เขา
อ่า อ๋อ
กำหนดแล้วแล้วก็มาประกวดกัน
งั้นเดี๋ยวเราลองไปจับไหมที่พลุตัวแดง
เฮ้ยผมเคยไปเอาไปจับแล้วก็เอามาเลี้ยงแล้วปรากฏว่ามันไม่มีเวลาตอนนั้นนะทำงานเยอะไม่มีเวลาดูแลมันก็เลยตายแต่สวยจริงๆ
อืม
ผมมีสองตัวตัวหนึ่งสีดำดำนี่แบบดำคลิบเลย
อืม
แล้วอีกตัวหนึ่งอะเหมือนกับจะออกสี สีน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหเสียดายเดี๋ยวมันตายซะก่อน
เท่าเท่าที่เท่าที่ฟังนะผมว่าไอ้พวกปลากัดอย่างเงี้ยปลากัดป่าเนี่ยดูมันจะชอบพวกน้ำกร่อยน้ำเปรี้ยวน้ำเค็มนิดๆนี่นะอย่างปลาพุมันก็น้ำเปรี้ยว
ครับ ใช่ใช่ใช่ ช่วง บบริเวณที่มีน้ำกร่อยปลากัดจะชุกชุมปลาปลากริมจะไม่มีปลากริมจะอยู่ที่น้ำจืด
อืม น้ำบริสุทธิ์จริง
เออใช่ใช่อย่างเดี๋ยวนี้ปลากัดป่านะโหมันพัฒนาข้ามสายพันธุ์อ่ะเอาเอาอีสานมาผสมกับกลางผสมกันเลยมันเลยกลายกลายเป็นพันธุ์เขาเรียกเอเลี่ยน
ๆอืม
เออมีสายพันธุ์ออกมาใหม่ก็เอเลี่ยน
เอ้ยมันมันมันชื่ออะไรนะพันธุ์อะไรนะไฮบริด
เออเออบางทีเราเรียกเอเลี่ยนแต่มันมันเดียวกันสวยมากสวยด้วย
<laughs> อืม
นะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้โหปลากัดนี้มีคนตั้งชื่อว่าปลากัดนี่คืออัญมณีแห่งแหล่งน้ำเออใช่
อืม ทีนี้ ตกลงเนี่ยมันปลากัดเนี่ยบ้านเกิดมันอยู่แถวไหน
ก็น่าจะเกิดกันทุกทุกที่อ่ะในในในภูมิภาคนี้
อืม
ตั้งแต่ปลากัดเขมรยังมีเลยปลากัดเขมรหน้าหน้าตามันออกเขมรจริงๆผมก็เห็นแล้ว
อืม เหรอ
เออ <laughs> คือมันได้จริงๆอ่ะพอบอกปลากัดเขมรดูหน้าเออใช่ใช่เนี่ย
อืม
แต่ว่าพม่าก็น่าจะมีแต่ว่ายังไม่เคยเห็นที่เขามาเลี้ยงคนคนไทยอ่ะเขานิยมเลี้ยงปลากัดแต่ปลากริมอ่ะมันมีแค่คนสามจังหวัดชายแดนใต้นะ
อืม
ช่วงคนที่ติดกับมาเลเซียเพราะว่าทางมาเลเซียสิงคโปร์ไปถึงอินโดนีเซียเขานิยมเลี้ยงปลากริม
อืม
เอามากัดกันแต่แต่ปรากฏว่าในเมืองไทยอ่ะไม่มีการเลี้ยงปลากริมเพื่อความสวยงามนะแต่ประเทศอื่นอ่ะมาเลเซียไปถึงแม้แต่เวียดนามยังมีเลยเพื่อความสวยงาม
อืม
อืมอันเนี้ยผมว่าเอาเอาสามารถเอามาพัฒนาได้แล้วมันก็สวยด้วย
ก็แสดงว่าเราจะพูดว่านอกจากปลากัดที่เราสามารถเลี้ยงเลี้ยงจำหน่ายเป็นตัวตัวเพื่อความสวยงามเหมือนพวกปลาทองปลาอะไรใช่ไหมเราสามารถเอาปลาพื้นบ้านเนี่ยมาเลี้ยงได้อย่างปลากริมเนี่ยแต่ทีนี้มันก็ไม่ได้มีทั่วไปมันมีทั่วไปภาคอื่นมีไหมปลากริม
ครับอืม ครับ ใช่ ปลากิมมีมีทุกภาคแต่ปลากิมที่ดุที่สุดคือปลากิมใต้
อ๋อมีทุกภาค
ใช่แต่ปลากิมใต้ดุที่สุด
อืม
เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับปลากิมใต้เขาเลี้ยงกัดกันมาตั้งแต่โบราณแล้วไง
อืม
อะไรที่ว่าเอามาเลี้ยงกัดกันเวลาผ่านไปผ่านไปอ่ะมันก็สายพันธุ์มันก็จะดุขึ้นเรื่อยๆเลยผมเลยกล้าท้าเลยว่าภาคไหนก็ได้เอาเอาปลากิมมากัดกับนราธิวาสอ่ะผมผมว่านะคือสู้ปลานราธิวาสไม่ได้อ่ะอันนี้คือท้าผ่านกล้องนี่เลยใครภาคภาคไหนภาคไหนคิดว่าปลากิมเองแน่เนี่ยเอาเอามากัดเลย
อืม อืม ได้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 
<laughs> แต่ว่านาธิวาสเองอ่ะก็ยังสู้มาเลไม่ได้นะโหปลากิมมาเลดุมากนราธิวาสอ่ะจะทำให้ปลากิมดุต้องไปเอาสายพันธุ์จากมาเลมาผสมอีกทีหนึ่ง
อืม
มันเลยแบบสุดยอดส่วนส่วนปลากัดสายกัดที่ดังๆก็มาเลเหมือนกันปลากัดมาเลอ่ะขึ้นชื่อเรื่องกัดดุคือมาเลมันชอบทั้งสองอย่างอ่ะทั้งปลากัดแล้วก็พอไทยเอามาพัฒนากลายเป็นปลากัดแปดริ้ว
อืม แปดริ้ว
เออ
อ่าคุณชื่อ
ปลากัดแปดริ้วเนี่ยขึ้นชื่อกัดดุกัดโหด
อืม
เออ
กัดทีนึงเป็นแผลแปดริ้ว
อะไรครับ โอ้มัน
ไม่ใช่เป็นสถานที่
<laughs> กัดที่กินหลุดอ่ะ แล้วแต่ว่า รู้ไหมราคาปลากัดอะช่วงที่เอ่อกำลังบูมบูมอะ
อืม
ก่อนโควิดอะ ราคาตัวหนึ่งเท่าไหร่
โอ้ยตัวละถึงร้อยก็น่าจะแพงแล้ว
พวกปลากัดแฟนซีนะที่ออกพัฒนามาใหม่ๆเนี่ย เป็นล้านอย่างที่บอกไอ้สีทองเป็นล้านแล้วก็ราคาก็ค่อยๆ drop ลงมามันก็สวยๆหลักพันก็มีส่วนปลากัดป่าสายเอามาสวยเนี่ยปลากัดป่ามาเลี้ยงเอาที่เขาพัฒนามาสวยๆเนี่ย
อืม อืม
สองพันสามพันห้าพันผมยัง
โอ้โห
ต่อตัวโอ้โหแพงมาก
งั้นไปเลี้ยงปลากัดกัน
โอ้โหแล้วเลี้ยงเพื่อการส่งออกได้เลย
ก็น่าสนใจครับปลาเลี้ยงแต่ว่า อย่างแนะนำปลากริมใต้เนาะอยากให้รู้จักเพราะเห็นเห็นทางต้นก็เคยโพสต์อะไรลงไว้ด้วยแต่ว่าคนไม่รู้จักเยอะ
อ๋อปลากิมใช่ไหมครับ
ใช่เพราะมันมันกัดกันได้ก็แปลกใจอย่างที่บอกเมื่อกี้
เนี่ยผมว่าโพสต์ปลากิมกัดกันเนี่ยโอ้โหทุกที่แบบพออ่านแล้วทุกคนแบบงงไม่เคยเจอว่าปลากิมมันกัดกันด้วยไหม
อืม
ส่วนใหญ่อ่ะคนภาคอื่นอ่ะรู้จักปลากิมคือเอามาแล้วเอามาทอด เราหรือว่า เอาเอามาเอาอะไรใส่
กิน
ใส่ไอ้เนี่ยทอดเหมือน
ก็ทบ เป็นปลาเล็กๆอ่าชุบแป้งทอด
เอ่อใส่แป้งอ่ะชุบแป้งทอดปลาปลากิมชุบแป้งทอดใช่พอเห็นว่ามันกัดกันก็ แอดเข้ามาถามผมเยอะอยู่นะว่าทำยังไงให้มันกัดกันทำยังไงให้มันดุอะไรเงี้ย
อืม
เออเอกลักษณ์บางคนก็บอกว่าโอ้โหกัดกันดุกับปลากัดอีก
อืมแต่เพลินดี
นะจริงๆใครสนใจก็ทักผมมาได้ว่าผมเปิดเพจอยู่ว่าหัวใจปลากิม นี่เราก็ขอตัวแค่นี้ก่อน คือสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กี่นาที
ยี่สิบ
โอ้ แบบ แรงไม่นานเลย